สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อสวยกับคนรูปหล่อ มา นี่ เมียแกงหน่อไม้อุ้ยแกงหน่อไม้ใส่บักบวบ ใส่ผักขา มาเด้อสุคนมาสดแกงหน่อไม้เห็นบ่นี่ แกงฮ้อนๆเลย พักเที่ยงครับผม มาเดี๋ยวเห็นบ่ แม่กินแล้วบ่เจ้าคือบ่ใส่ปลาอีหื้อนำบ่ มาพี่น้อง นี่นี่บ่ได้ไปโรงเรียน อืม นัวบักอย่างคักมีฮอดลูกโดด เห็นบ่นี่ อืม แซ่บ อยากให้พี่น้องกินนำเด้ พี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวเห็นบ่
น้องน้องน้อง
เดี๋ยวเห็นบ่พี่น้อง
เอ้า
แกงหน่อไม้ อืม อืม นัว เบิ่งกางเกงข่อย เบ้อ เมียบอกว่าอย่าใส่ว่าซั่น มันได้เลอะแหม มันได้ขาดแล้วว่านะ <laughs> มาแม่เฒ่า แซ่บขนาดนี้ มามามากินนำกันเร็วๆจังแซ่บ ปิดหน้าบ้านแล้วบ่
บ่ก็จะไปถูหยังมา
ปิดหน้าบ้านก่อนเดี๋ยวคนมันลัก
อืมข่อยล็อกไว้อยู่
อืม
หัวไว้
อืม อืม
สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องจ้า
อืม แบบ
แกง หน่อไม้ใส่บวบอ่อน
อืม
ผักขาเก็บเอาข้างต้นนี้นี่ได้ไปเก็บ
เจ้ มันปักมือรูปอ่ะ แหนม ผู้ใดอยากได้ สั่งได้
อืม ขาคือหึนเถอะ
ผักขา
มันถือฝน
ผักขาต้นพุ่นแม่นบ่
อืม มันถือ
ผักขาต้นพุ่นมันหึ่น
มันถือฝน
ขอโทษขออภัยนำเด้อครับ เข้าติดมือเพราะว่า เฮ็ดทรายเฮ็ดปูนนะ
มื้อนี้เฮ็ดปูนบ่
อืมมื้อนี้ ปูกระเบื้อง บ่ได้ปูกระเบื้องบ่ได้ปูนำเขาเจ้าดอกเฮ็ดแต่ปูนให้เขาเจ้า บ่ได้เป็นช่างนำเขาเจ้าดอก เป็นผู้ช่วยช่าง
กรรมกร ว่ามาอีกแล้ว
เว้าซะ ม่วนเลยเนาะกรรมกร <laughs> แต่ว่า
หนูเฮา
เป็น
ว่าสิไปเอาปลามาตาก เพิ่นโทรมาบอก บ่ต้องมาเด้อฝนมันตกซั่น
อืม มึงรถข่อย รถเมียข่อย ล่างให้บักอย่างดี
ทางยากยาก
เลอะขี้ตมอีก
บูไปหยังติ พาเนเน่เข้าไปในบ้าน ไปซื้อของ
ไปจ่ายค่างวดรถแล้วบ่เธอ
ตายแล้ว
เจ้
บ่ใจเขาก็โทรมานำอีก พญาเอก
อืมครับ
ไผไสน้อพญาเอก ไผของพญาใดบ่
จัก อยากขายใจกระไทยด้วย ต้องใส่ยัง
เขาหว่านหมดแล้ว
อืม ทำอะไรลูก
หมา
อือหือแม่เอาน้ำมาอยู่เนอะ
หนูทำยังไงแม่ทำไม่เป็น เอาลองทำสิ
คุณน่ะ
ลองทำเอง
แค่ว่าขนบักบวบเอ้ยขนลูกโดดใส่เต็มอยู่พี่น้อง ลูกโดด อืม โอ้ยข่อยหิวข้าวท้องห้องอืมผักขาหืนครับ
อืมราคามันหืน
คือบ่ใส่สะตอนำ
ใครว่าอีก
เอ้า จะผักขาก็ยังใส่ใส่สะตอนำครับ
ฮะ
แซ่บ
ต้องรอต้องรอต้องรอสักสามสี่นาทีอะลูก แม่ครูว่าอาทิตย์นี้บ่ได้อั่นมีหยังดอก
อืม
เออแม่ครูว่าเออแม่ครูว่าหายเร็วๆนะคะเนเน่อาทิตย์หน้าถึงจะมีการบ้านนะคะคุณแม่อาทิตย์นี้ให้เด็กปรับตัวก่อน
โทรไปลาบ่ อืม โอเค
โรงเรียนสี่คน
อืมเพราะว่าฝนมันตก
อืม
แล้วมื้อเช้านี้นี่ไอ ทั้งฝนมันตกพร้อม
อนุบาลเพิ่นบ่ค่อยนี่ดอก
เทิง คุณครูสิพาไป
ไปวัด
ไปวัด
เขียวข่อยไปวัดมื้อเช้า
เจ้
อืม ป๊าด
อืม หนาม
เอาติดมือแหม
อืม อืม
เล่นปูนเล่นทรายหลาย
อืม แหนมต้องกินกับพริกจั่งซี้ อืม น่ะเห็นบ่ไก่ อิ่มแล้วนะ
จ้ะ
โอ้ย คือกินหน่อยแท้
กินหยังบ่ค่อยแซ่บจะเป็นยังไงเคาะก่อนเคาะก่อนเคาะก่อน
เป็น ขี้เข็บเด้
แม่ขาโตบักไงนึงเด้
เพราะว่าหน้าฝน อยู่ในรองเท้าจงเคาะออกไม่เด้อ
โตซ้ำนิ้วก้อยนี่ก็มี
อืม มันหนีน้ำมันพี่น้อง มันท่วมหูท่วมหยังแหม ฝนฝนลง ท่วมหูมัน ช่วงนี้เขาเจ้าก็หว่านข้าวหว่านน้ำ อืมข้าวกินมือ อืมหิว เหี่ยปาก
อาตะข่อย
แม่
จ้ะ
ตำแหน่งของข่อยน่ะตำแหน่งอิหยัง
ตำแหน่งหยัง
ตำ ตำ
กรรมกร
อ๋อตำแหน่ง ในใบสมัครงานคือว่า ผู้ช่วยช่าง กรรมกรบ่อือฮึ กรรมกรกับกรรมกร เฮ็ดทุกอย่างแม่นบ่
จ้ะ
อืม
เอาผ้าไปตากใส่เนาะเอาตากหน้าบ้านไป
มาเพิ่นใช้ ผสมปูนก็ผสมปูน ขนอิฐก็ขนอิฐ ขนเหล็ก ยกยกยกลงยกเหล็ก ขัดฟงขัดฝ้า อืม อือ เฮ็ดทุกอย่างเนี่ย ลังลังมือเมียหลายเข็นรถเข็นรถนะ ขนทรายขน ขนทรายขนอิฐ ความกลางทาง มันหนักเนาะ มันมันมีล้อเดียวนะลุกขึ้นเข็นนะโอ้ยเดียงดงเดียงดังเดียงดัง โอ้ยหัวเราะกันจะขวางกับปานนั้น มีเมียก็เหมือนแห้งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ม่วนนี่ล่ะ
ถ้าเป็นอีแม่ อีแม่เลาสิบอกหักออกเดะน่ะ อย่าให้มันถูกหลังคา
เพื่อกระมวล มันได้ความ ได้ความ ได้รู้คุณค่าของเงินแหมพี่น้อง ว่าเงินแต่ละบาท เราได้มา ด้วยหยาดเหงื่อแรงงานมันก็เป็นความภูมิใจของเรา ถึงมันสิได้ อืม มันก็บ่ได้ค่าแรงถูกเด้ข้อย ค่าแรงขั้นต่ำเท่าใด เนาะแม่เนาะ บ่ได้มื้อละ พันสองพู้นเนาะ แม่นบ่
ได้มื้อละจักบาท ทันได้รู้ว่าได้มื้อจักบาท
มื้อละสี่ร้อย
ได้รู้แล้วบ่
อืม
ได้มื้อละสี่ร้อย
บ่ เบิกเงินมาจักเที่ยแล้ว <laughs> อีก
เบิก มีแต่เบิก
อือ
<laughs> มีแต่เบิก อั่น ลูกพี่ก็ให้เบิก บ่รู้ซ้ำว่าค่าแรงเจ้าของวันละจักบาท เบิกตะบื้อตะบือ
สี่ร้อย
จั่วแม่นเกินค่าแรงนั่นแม่นตาย
ใช้หนี้คืนเด้เฮ็ดงานใช้หนี้คืนเด้
เออ <laughs> เบิกก็หยัง เบิกมาใช้งวดรถ เบิกมาซื้ออยู่ซื้อกิน
อืม ซ่อมแอร์หมู่บ้าน
อือ
เบิกแล้วเนาะพี่น้องบ่มีก็เบิกเพราะว่า มันเบิกได้ เพิ่นก็ให้เบิก
เพิ่นก็รู้ว่าเราบ่มีเงินอยู่ สิไปถูบ้านซั้นเดะ ถูหน้าบ้าน ว่าสิเฮ็ดหลายมื้อบ่ได้เฮ็ดจักเที่ย มาแต่เฮ็ดยุ่งยุ่งยากยากจักยากหยัง
เดี๋ยวสิเอารถไปจอดข้างนอกมื้อแลง
ฝนสิบ่รำพู้นบ่
ห้ำก็ให้ฝนห้ำโลด
แหนะ เหี่ยลงนี่ก่อน
อิหยัง
จัก
เพราะว่า มื้อคืนนี้
หนู
อืม
เต็มเลยแหม มันหนีฝนที่ใดบุ
อืมหนีฝนน่ะ เพราะว่ามันมัน
มันบ่มีหยังให้ขึ้นเดะหั้น
น้ำท่วม น้ำท่วมไร่นามันนะ
อือ มันบ่มีหยัง มันก็มีแต่รถหม้องให้ขึ้น
อืม เที่ยงเขาบ่ได้เพราะว่ายามคืนปล่อย ปล่อยไฟฟ้าแหมพี่น้อง อืม เดี๋ยวโจรหัว
<laughs> โจรเบิ่งคลิปบ่
อืมเดี๋ยวโจรเมืองคลิปเราปล่อยไฟฟ้า
ไปใส่เมื่อกี้น่ะ
ฮะ
ไปใส่เมื่อกี้น่ะ
ไปเบิ่ง
ต้องลูกตัวเอง
เบิ่งรูปตัวเอง
ตัวเองไปใส่เนี่ย
ไปใส่มาล่ะ
พี่ลูกตัวเองไปใส่
โอ้
เออ
เอาให้เบิ่งเบิ่งเนี่ย
เอาให้ป้าป้าน้าๆเบิ่งแหน่เนี่ย
เบิ่งรูปตัวเองว่านั่น
ผู้ใดนี่
แม่แพ้กับลูก
แม่แพ้กับลูก <laughs> นี่ไผฮะ
เออเพิ่นว่า เบิ่งรูปตัวเองตอนเป็นเบบี
แม่แพ้กับกับกับแม่กับพ่อพ่อกับลูก
ลูกใด
โอ้
ลูกเบบีเนี่ย
รูปเบบี
ลูกเบบีผู้ใดล่ะ
แม่คิดไปใส่เนี่ย
ไปเขาคอเนี่ย
ผู้ใดล่ะนี่แม่อุ้มไผ
น้อง
น้องใด
น้องนี่นี่
แม่นี่
<laughs> แม่นอยู่บ่
หูหูจักความเด้
อืมจ๋า
อีหยังนี่โตใหญ่
นี่เนี่ยนี่เนี่ย พ่อกินข้าวกับผู้สาวผู้ใด ที่กินข้าวปุ้น
พ่อกินข้าวกับไผ
กับผู้ใด
บ่แม่นแม่ผู้ใด
ที่หลายเห็นในคลิปไหม ผู้ใด
ในรูปอ่ะผู้ใด
แม่หยัง
แม่หยัง
แม่หยังที่อยู่เฮียนยาไหมที่พ่อกินข้าวน้ำไหม
ที่อยู่บนสวรรค์น่ะแม่หยัง
ที่กิน ที่กินน้ำมันนั่นไหม
น้ำโออิชิ
น้ำโออิชิไหมจำได้ปะ
ผู้ใด
ผู้ใด แม่หยัง
ฮะ
แม่หยัง
แม่นะ
แม่มาหยัง
แม่หยัง
แม่วาลิ
แม่
แม่มะลิ
คุณบอกว่าป้านานาแม่หยัง
แม่วาลิ
อืม แม่มะลิแม่มะลิเป็นผู้ใด
ของพอหน่อย
ของพ่อหน่อย
เป็นของพ่อหน่อย
เพิ่นฮู้
เป็นผู้ใดล่ะลูก
ของพ่อหน่อย
เป็นแฟนของพ่อหน่อย
แฟนของ แม่พ่อจ๋าแฟนของของแม่มาลีตายแล้วบ่
เออ
นี่เนี่ย
นี่
แม่มะลิตายแล้ว
แม่เป็นไผ
ลิงมาลิ
ไม่ใช่ อย่าไปกัดอย่าไปกัดมันดีดีดปาก
โอ้ยแสบแห้ง ผักขาบักยางหืม
เอาไปเก็บเอาไปเก็บเอาไปเก็บนี่
ไปไปก่อนพี่น้อง
ลูกแม่ชิไปใส่
ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับมึงเข่าติดมือ
แม่อันนี้ลูกตัวใหญ่อย่างอ่ะ
เออคิงคอง